สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีออส มือ 2 นะครับนะฮะ EP นี้นะครับอาจจะแปลกตาไปสักหน่อยนะครับ เห็นจอดอยู่ 2 คันนะครับ แต่ผมมองว่าเนี่ยน่าจะถูกใจนะครับแฟนคลับนะครับสำหรับFC นะครับที่เป็น คนชอบคนรักรถนะครับ vios นะฮะโฉมนี้นะครับทั้งสองคันเลยนะเป็นโฉม Gen 3 นะครับทั้งสองคันเลยนะครับ ปี 13 ทั้ง 2 คันด้วยนะครับผมนะฮะแต่ที่เอามาให้ชมกันวันนี้นะครับ ต่างคนต่างคันต่างตัวท็อปนะครับ ฝั่งสีขาวเนี่ยฮะเป็น 1.5 นะครับตัว S นะฮะท็อปในสายสปอร์ตนะครับ สวยมากนะฮะคันนี้นะฮะได้ล้อขอบ 16 ด้วยนะครับผมจากโรงงานเลย ส่วนสีดำนะครับ ตัวนี้ท็อปในสายคลาสสิกนะครับ 1.5G นะฮะนะสองคันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาคันไหนก่อนดีนะฮะสีดำก่อนเลยก็ได้ครับ เป็น 1.5 สายคลาสสิกนะฮะ 1.5G นะฮะ มากันอย่างนี้เลยนะครับ สีดำนะฮะนะตัวนี้แต่งล้อมาแล้วด้วยนะครับ เป็นล้อขอบ 17 เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กระจังหน้าทรงนี้เลยนะครับสำหรับปี 13 นะครับ ปี 13 Gen 3 นะครับ ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ถูกต้องตามอัตลักษณ์นะครับสำหรับ 1.5G ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับตัวเด่นๆเลยนะครับ ที่เป็นล้อนะครับขอบ 17 นิ้วนะฮะสวยๆเลยนะครับ อย่างดึงๆนิดๆนะครับ ดึงๆนิดๆ205 45 17 รหัสนี้สายซิ่งรู้ดีนะฮะขอบ 17 นะครับผมติดฟิล์มดำมาด้วยนะฮะประมาณ 60 นะครับ ภายนอกนะครับสมบูรณ์สีสมบูรณ์นะครับ ดูคมเหลี่ยมสันนะครับ สวยนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะอันนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะครับผม Vios 1.5G นะครับ สายท็อปตัวคลาสสิก นะฮะ ไฟหลังนะครับ ไฟท้ายนะฮะสวยๆ คมๆ อย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับ คิ้วฝากระโปรงนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพาชมข้างในนะครับ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน นะครับ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับ สวยๆเลย นะครับผมนะ มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ผมให้ดูความสมบูรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับผม นะของผมจะเป็นการรีวิวแบบเรียวๆนะฮะไม่มีการตัดต่อนะครับผม ตัดต่อบ้างแต่จะน้อยลงนะครับผมนะ ทั้งสองคันนะครับเป็นเครื่อง 1NZ นะครับ ไปดูข้างในกันครับผม อ่ะครับมาดูข้างในกันครับผมอย่างที่บอกนะครับท็อปสายคลาสสิกนะครับก็จะสีประมาณนี้นะครับภายในได้สีเบจหรือสี Ivory Coast นะครับถ้าเป็นตัว Gen 1จะเรียกว่า Ivory Coast นะครับภายในสีเบจเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นะดูละมุนละมุนนะฮะดูคลาสสิกนะครับผมนะภายในได้เบาะหนัง นะครับ สวยงามมากนะฮะ หนังตึงๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะคันนี้มาเยอะหน่อยนะครับไมล์190,000นะครับได้มีเกียร์ออโต้นะฮะตัวท็อป 1.5 นะครับตัว G นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เก็บรายละเอียดนะครับเฉพาะเดี๋ยวนะผม กล้องไม่ค่อยโฟกัส นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะฮะที่เป็นตัว multifunction นะครับควบคุมเสียงนะฮะ จากเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานแล้วก็ แอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ฝั่งนี้เป็น ตัว พับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ปรับกระจกนะฮะซ้ายขวา นะครับมีไฟหรี่นะฮะ แล้วก็ คอนโซลนะครับเป็นสีดำ นะฮะตัวนี้ติดกล้องมองหลังมาเพิ่มนะครับนะติดกล้องมองหลังมาเพิ่มนะครับ นะฮะ ก็เพิ่มเติมเข้ามาตรงแผงประตูนะครับ นะฮะเป็นสีเบจนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ นะฮะกระจกขึ้นลงนะครับเป็นไฟฟ้านะครับทุกบานนะฮะควบคุมที่ ฝั่งคนขับได้ด้วยนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อก นะฮะอันนี้เดิมๆเลยนะครับผมสีจะประมาณนี้นะครับ สี Ivory Coast นะฮะถ้าเป็น Gen 1ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นนะครับหรือว่าสีเบจนะดูหลังคานะครับ หลังคา นะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับไม่มียันไม่มีอักขระนะครับ นะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ หนังตึงๆนะครับอันนี้เก็บรายละเอียดเบาะมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้1จุดนะครับ ได้ มี ยางรองพื้นนะครับ นะฮะเต็มทั้งผืนเลยนะครับ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นนะครับ นะอันนี้เป็นของออกแนว VIP หน่อยนะฮะสวยๆเลยนะฮะถ้าซื้อใหม่ก็ได้มี 4-5 พันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกัน นะครับมาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับนะฮะได้ฐานรองพื้นนะฮะของตัว Vios เลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับ นะตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ ตัวซีลทางมะพร้าวนะครับที่เห็นนะฮะเป็นสีครีมๆนะฮะที่เครื่องที่ ยาแนวคล้ายๆยาแนวนะครับก็จะประมาณนี้ฮะอันนี้เดิมๆนะฮะเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้ นะครับเดิมๆต้องเป็นสีนี้เลยนะครับผมเนี่ยคันนี้แสดงว่าท้ายเดิมๆนะไม่โดนมานะ ดูในส่วนของรางน้ำนะครับด้านหลังนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะยังอยู่นะครับผม นะที่สำคัญนะมาดูตรงนี้นะครับ นี่นะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับ อันนี้ ที่เป็นถลอกนี่น่าจะเกิดจากการทำความสะอาดของ การปรับสภาพรถนะครับอาจจะมีแปรงมีอะไรไปโดนบ้างนะครับแต่ว่ารถไม่เคยถูกถอดฝากระโปรงมานะครับ ประมาณนี้นะครับดูฝากระโปรงเนาะ แล้วก็ตัวแผ่นกันเสียงนะครับก็ยังอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับมาให้2จุดนะครับแล้วก็ ชุดแต่งนะครับที่มีไฟทับทิมมาให้ด้วยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับหัวใจหลักของ Vios เลยนะครับไม่ว่าจะ Gen 1 Gen 2 Gen 3 นะครับ 1NZ เท่านั้นนะครับ109แรงม้านะครับนะฮะตัวนี้เครื่องทนเกียร์ทนนะฮะใช้กันมาจะถึง Gen 3 เลยนะครับคันนี้เป็นปี 13 นะครับดูเบ้าโช้ค นะฮะดูเบ้าโช้คนะครับ ไม่ต้องเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวให้ปรับให้โฟกัสหน่อย นะครับ ดูฝากระโปรงต่อเนื่องกันเลยนะครับ ให้ดูชัดๆกันเลยครับ นะซีลนะครับ รูกลมนะครับ ลาเบลนะครับยังอยู่นะครับแล้วก็ ตัวกันฉนวนนะครับฉนวนความร้อนนะครับยังอยู่ นะฮะ น็อตยึดฝากระโปรงนะครับมาฝั่งนี้นะครับเบ้าโช้ค นะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆนะคันหน้าเดิมแก้มเดิม นะครับ ตัว หลังๆจะมีพวก พลาสติกนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องในห้องเครื่องนะฮะค่อนข้างเยอะเลยเดียวสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยางแท่งเครื่อง นะครับ สายพาน นะฮะแล้วก็ ขอบนะครับขอบฝาวาล์วนะครับประเก็นฝาวาล์ว นะครับไม่มีน้ำมันซึมนะครับไม่มีน้ำมันซึมออกมานะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับอันนี้น่าจะเปลี่ยนนะน่าจะเปลี่ยนมานะครับ โอเคแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับนะฮะเป็นสีอยู่เลยนะครับผม นะครับเครื่องนี้ ทนนะครับเกียร์ทนนะครับสำหรับ 1NZ นะครับใช้กันมายาวนานเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ Gen 1 จนถึง Gen 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับคันนี้เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะฮะ สีดำ นะครับปี 2013 นะครับราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทผ่อนประมาณ 6,000 นะครับ จำภาพนี้ไว้ดีๆนะฮะ 1.5G สายคลาสสิกนะครับ ตัดภาพมาแวบนะครับ มาฝั่งนี้นะฮะ 1.5S นะครับ สายสปอร์ตนะฮะตัวท็อปของสายสปอร์ต ต้องมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ อย่างแรกเลยนะฮะ นะสเกิร์ตหน้าชุดแต่งนะครับกันชน แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะครับ เป็นตัว sporty นะครับ สวยนะฮะไฟได้เหมือนกันครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็คันนี้ล้อเดิมนะครับ ขอบ 16 นะของโตโยต้านะครับ ล้อเดิมขอบ 16 นะฮะยาง Bridgestone ด้วยนะครับผม นะ ยาง Bridgestone ล้อปี 20 นะครับ ยาง 195 50 16 นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะฮะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยนะฮะ มีกันสาดมาให้นะครับ มือจับเนี่ยโครเมียม นะครับไปดูด้านหลังกันนะครับสำหรับสีขาวนะ มี ducktail ให้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นะฮะตัว S นะครับ ตัว S นะครับ ให้รู้ว่าเป็นตัวสปอร์ตนะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ท้ายมี 2 จุดนะครับ ชุดแต่งรอบคัน นะครับ มาฝั่งนี้ นะครับ สีขาวจะประมาณนี้เลย แต่ก็ว่าสีขาวในคันนี้จะยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ ผมให้ดูประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะกุญแจเป็น keyless push start ด้วยนะครับผมแอร์ดิจิตอลนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าลายสปอร์ตนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มาครับ มาต่อกันเลยนะฮะแอร์แบ็ก2ใบนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ วิทยุนะครับเหมือนกันนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับเหมือนกันนะครับรูปทรงเหมือนกันเลย นะฮะไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับ ดูฝั่งนู้นนะฮะปึ๊บ นี่ push start นะครับ นะฮะแล้วก็กระจก ขึ้นลงนะครับ เหมือนกันทุกอย่างแต่คันนี้เป็นภายในสีดำนะครับ แล้วก็เบาะผ้า นะฮะอ่ะไปดูฝั่งด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเบาะผ้าเหมือนกันนะครับสะอาดสะอาดนะฮะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เข้ามาแล้วก็รีวิวให้ชมเลยนะครับ ถ่ายรูปให้ชมเลย นะครับ นะครับมีพยางให้นะครับ ประมาณนี้ก็ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ มาแล้วก็ถ่ายให้ชมเลย เดี๋ยวไปต่อที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ชมครับ อ่ะมาครับ ด้านหลังมีฐานรองนะรองมาให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดู ตัวนี้กัน นะครับยางอะไหล่นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับสำคัญ อยู่ที่ซีลทางมะพร้าวนะครับเนี่ย จะประมาณนี้ต้องสีนี้นะครับผมนะจริงๆอยากให้ดูข้างๆด้วย แต่ยกขึ้นไม่ได้นะฮะ ข้างในนะฮะ ก็จะ เรียบๆนะครับ ประมาณนี้ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับสำหรับมือสองนะครับ อ่ะดูรางน้ำ นะครับเม็ดอาร์คนะครับ วิธีดูนะครับ จะต้องดูสองฝั่งให้เหมือนกันนะครับ ดูสองฝั่งให้เหมือนเอาไปดูฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งต้องเท่ากันนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว ปรับโฟกัสหน่อย นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยน็อต ฝากระโปรงนะครับ ไม่ถูกขัน นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับผม เหมือนกันครับเต็มๆนะสีเต็มๆเลยนะครับ รูกลมๆนะครับ ยังมีอยู่นะครับ อ่ะโอเคคราวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับให้2จุดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ อ่ะครับมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ 1NZ นะครับนะฮะ 1NZ จริงๆใช้ถึงปีประมาณปี 15 นะครับ ปี 15 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่เกียร์ใหม่เป็นเกียร์ CVT นะ ตัวนี้เป็นเกียร์เฟืองอยู่นะครับผม 109 แรงม้านะครับอ่ะอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพแล้วจะสวยกว่านี้นะครับผมนะฮะอันนี้ สภาพห้องเครื่องนะครับนะฮะก็เดิมๆนะเดิมๆนะฮะ แล้วก็เบ้าโช้คนะครับเนี่ยไม่ตรงเม็ดอาร์คนะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ ก็จะ สกปรกหน่อยนะครับ บอกตรงๆนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเลเบลนะครับ ของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต่างอะไรกับตัวสีดำเมื่อกี้นะฮะตัวเครื่องเดียวกันเลยนะครับ เครื่องเดียวกันเลย แต่ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่านะครับ 90,000 กว่า นะฮะราคาขายนะฮะคันนี้อยู่ที่ 329,000 บาทนะครับ แพงเอาหมื่นเดียว นะครับ แพงเอาหมื่นเดียวนะครับคันนี้เป็นปี 13.14 ด้วยนะครับ 329,000 บาทนะครับ ได้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 2519 นะครับ ตรงกับปีพศเกิดใครบ้างนะครับ นะฮะ2519 ตอนนี้ก็ประมาณอายุหลัก 4 ขึ้นไปแล้วนะครับผมนะฮะ เลขสวยนะครับ เป็นปีพศด้วยนะครับอ่ะสรุปกันอีกทีนะฮะจะซ้ายหรือจะขวานะครับ เดี๋ยวมาสรุปกัน อ่ะสายท็อปมาเจอกันนะครับวันนี้นะตัวสีดำนะครับ 1.5G นะครับเป็นสายท็อปในสายคลาสสิกนะตัว G นะครับ 1.5 ท็อปตัว G นะครับฝั่งซ้ายนะครับสีขาว 1.5S นะครับท็อปในสายสปอร์ตนะครับก็ลองเลือกดูนะครับพิจารณาชั่งใจดูนะฮะนะว่าชอบคันไหนนะครับ สีขาวราคา 329,000 บาทนะครับ สีดำ319,000 บาท 2 คันนี้ผ่อนประมาณ 6,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ คาดว่าอยู่ไม่นานแน่นะครับ2ท็อปตัวนี้นะฮะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 093 นะครับ 269 9898 นะครับสอบถามกัน มาสอบถามกันก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเกรงว่าจะไม่อยู่นะครับ ใครไวกว่าก็ได้ไปนะครับ สองคันนี้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับพนักงานบริษัทนะครับ สลิปเงินเดือนนะครับ อาชีพชัดเจนแน่นอนนะครับ มีเครดิต ใครมีเครดิต ผมให้แคมเปญนะครับฟรี 90 วันไปเลยนะครับผมใครมีเครดิตเอาแคมเปญฟรี 90 วันไปนะครับนะลองดูรายละเอียดกันนะครับผมนะฮะเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ในกลุ่มของรัฐวิสาหกิจนะครับรายการนะครับ แล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับพวกนี้ออกรถ ภายในวันเดียวได้เลยนะครับ รวมถึงนะฮะใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอาชีพเดียวกันหรือว่าอาชีพเกษตรกรนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับผมดูได้ออกรถได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาในการตรวจสอบเพิ่มขึ้นมาหน่อย อาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะครับค้าขายออนไลน์นะครับ มีหน้าเพจนะให้ตรวจสอบนะครับ นะไม่จำเป็นต้องดูสต็อกสินค้านะครับ ก็สามารถออกรถเหล่านี้ได้นะครับนะสนใจนะครับสอบถามเรียนเข้ามานะครับสองคันนี้นะ สวยมากนะผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานนะครับท็อปแบบนี้นะครับ อ่ะ EP ต่อไปนะครับ สำหรับช่อง vios มือ2นะฮะ ว่า จะนำเสนอรุ่นใดต่อไปนะครับ ผมฝากติดตามรับชมไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ การรับชมการเด้งเตือนนะครับ ในการนำเสนอของผมครั้งต่อไปนะฮะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับ รถดีๆครับพี่ครับเอารถไปใช้กันเถอะครับผมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ